โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
นะนี่ถ้ามึงจะตั้ง เป็นทีมเป็นทีมเนี่ยมึงไม่รอดแน่หรอกนะถ้ามึงไม่เอาชุดเก่านะทำไมมึงไม่เอาชุดเก่านะ อันนี้กูบอกด้วยความหวังดีนะ อันนี้ก็คือความโชคดีของกูนะที่ได้กูได้อยกชุดเก่าเขาเป็นโจทย์นะกูจะบอกมึง <laughs> อ่าเห็นไหมล่ะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น นะครับพยายามที่จะหาจะสืบจะเสาะ เออโอ้ยเขาออกมาพูดว่าเขาได้ทนายเด็ดทนายดีทีนี้จะตายครับพี่น้อง เอฟ ซี กลัวอะไรกลัวเขายกฟ้องไงกลัวเขาได้ประกันตัวพ่อไปอีกเห็นไหมล่ะทีนี้อ่าเขายื่นประกันแน่นอนละนะ เออเขาก็รอผัดนั้นผัดนี้นะครับนะ อืมเขาก็แถลงต่อศาลได้ไงจะยื่นเงินประกันเท่าไหร่ยังงั้นนี้เขาทำแน่นอนมึงไม่ต้องกังวลหรอกนะ นะนะครับแต่ละตัวแต่ละตัวก็ดิ้นไงอยากรู้ทีนี้ ว่าทนายของเขาคือใครว้ายเจอมันนี้มันน็อกเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะต้องเจอพี่ปาเกียวของกู เออนะต้องเจอพี่ปาเกียวของกูจะเจอมันน็อกแน่นอนทีนี้กูบอกไว้เลยนะ อืม ถ้าคดีใหญ่นะเขาก็ต้องทำเป็นทีมอยู่แล้วเออเขาก็ต้องทำเป็นทีมอยู่แล้วนะ อืมใครจะไปทำคนเดียวได้ใช่ไหมล่ะ อืม นะครับอืม
รายละเอียดเยอะเอกสาร
ใช่รายละเอียดเยอะใช่ไหมล่ะ คิดว่าเขาอ่านแล้วเขาจะไม่มาคุยกันเหรอเขาจะมาเขาจะไม่มาสรุปเหรอ ฮะ เออเขาต้องตั้งตรงตั้งโต๊ะประชุมกันปรึกษาหารือกัน เออใช่ไหมล่ะในเมื่อเขาอ่านจบแล้วโอ้ปัญญามึงเนาะ ออกมาสอนเขาอย่างนั้นออกมาสอนเขาอย่างนี้สนะดำสองเถื่อนี่ นะครับอืมนะเจอพี่ปาเกียวเข้าไปมึงน็อกเลยทีนี้อ้าวยกแรก <coughs> ยกแรกชนะคะแนน ยกสองแตก <laughs> เท่าชุดเดิมนี่นะเออนะบ่ได้ขึ้นถ้าได้ขึ้นเวทีดอกครับน็อกแล้วนะครับ <laughs> ปากคาบดิน <laughs> พอดีโดดความเสื่องเนี่ยปลาคาบดินเอาชุดเข้านี่โอ้ยถ้าบ่เปลี่ยนกับไม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นักก็เก่าแล้วกับประหารชีวิตพอแล้ว <laughs> ขนาดนี้ยังเพิ่มโทษแล้วครับเพิ่มอีกหกปีผุ่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดันมีเจตนาเข้ามาอีกได้บ้าน <laughs> ดันมีเจตนาอีกแล้วมีไม่ได้แก้เลยวันนี้เรื่องเจตนามันมาได้ยังไงงงตึ๊บเลยทีนี้ <laughs> นี่ทำไมมึงเอาชุดเก่าล่ะชุดเก่าเขาทำงานมาแต่แรกเขาย่อมรู้นะกูบอกมึงด้วยนะกูหวังดีกับมึงนะนี่ <laughs> เออนั่นไงเพราะอะไรครับอยากให้ศาลลงไงเพราะว่าชุดเก่าทำงานยังไงยังไงอยากเอาชุดเก่าจีบ้าไปสิไปเอาเมนบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาบริณาวานมาในเฮ็ดซื่อเด้อ นะเออนะเขาไม่ได้ขอแรงนะเงินจ้างเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันสองเทือแล้วเนาะ <laughs> เทือที่สามก็ไหวนะก็เก่าแล้วครับประหารชีวิตแล้วเออนะ ไม่งั้นก็ตลอดชีวิตนู่นแหละนะเออก็ดูแล้วไม่เข้าท่าเข้าทางก็เปลี่ยนเงินก็เงินเขาใช่ไหมล่ะ อืมหวังดีประสงค์ร้ายใช่นะครับพี่ธีรพลเออหวังดีประสงค์ร้ายไง นะเออยิ่งอะไรครับยิ่งเขาปิดเงียบยิ่งดิ้นเข้าไปอีกทีนี้ เออยิ่งดิ้นเข้าไปอีกในเมื่อเขาปิดเงียบไงในเมื่อเขาไม่พูดว่าเป็นใครเป็นใครนี่เห็นไหม เออป้าบอกแล้วว่าทนายเขาแบ่งงานกันทำแล้วมาประชุมสรุปนั่นแหละครับ เขาแยกกันทำเขาก็ต้องมาสรุปเขาต้องมาประชุมกันปรึกษาหารือกันแม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะ คือเดียวกับ เหตุงานระดับ ผู้บริหาร เออ แล้วก็ลูกน้องบัดนี้เขาก็แยกกันเฮ็ดงานให้ไปจะไปเฮ็ดงานคนเดียวอีห่ามึงก็เขาสิจ้างลูกน้องหาสิแตกดิ มันก็ปึกขึ้นหนาเถอะฮะ เออแล้วก็เอาไปสรุปให้ ประธานเบิ้งบัดนี้เออเป็นยังไงยังไงเอาทุกคนให้ความเห็นยังไงเรื่องนี้ยังไงก็แยกกันทำกันทำแม่นบ่ นี่นะคะ ถ้ามีห้าข้อค่ะ ห้าเรื่องที่คุณจะแก้ค่ะ นี่นะคะเรื่องไทม์ไลน์คุณยังแก้ไม่ได้ค่ะนะ เออถ้าคุณจะแก้ได้ต้องแก้ได้ตั้งแต่ชั้นต้นค่ะนะ นี่นะคะถ้าคุณแก้ไม่ได้ก็จบแล้วค่ะนะรอดยากค่ะ <laughs> ทนายแนะป้ายังยืนอะไรประกัน เขียนฎีกาเสร็จก่อนฮะ ทนายแนะป้ายังยื่นประกัน เขียนฎีกาเสร็จก่อนบอกอ๋อเขียนฎีกาเสร็จก่อนบอกยังยื่นประกันบอกอ๋ออ้าว นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้นไง เป็นตั้งสั้น มึงคิดว่าเขาจะไม่สรุปเหรอคิดว่าเขาจะไม่ประชุมกันเหรอ ไม่ยื่นใช่ไหมไม่ยื่นประกันใช่ไหม อ๋อไม่ยื่นประกันใช่ไหมอ๋อ เออเขียนฎีกามันเสร็จก่อนแบบนี้ใช่ไหมอ๋อนะเขาคงรู้ว่าเออประกันไม่ได้หรือยังไงเนาะ นะครับน้องก็ทำเขียนฎีกาให้มันเสร็จก่อนใช่ไหมแล้วมันจะยุ่งวุ่นวายอีกเนาะเร่งทำคดีให้มันเสร็จก่อนใช่ไหมล่ะเออนะ นะครับก็มีระยะภายในหนึ่งเดือนใช่ไหม อืมการยื่นฎีกาใช่ไหม นะครับ เอาดันดันหกร้อยไลค์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ฎีกาเสร็จก่อนใช่ไหมอ๋อเอาเอา นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าทำเป็นผู้รู้กฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้เออ นะครับเออเห็นไหมล่ะนี่ทำเป็นรู้กฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้มาสอนเขาอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืม เดี๋ยวนะพี่น้องเอฟ ซี มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะบางคนอาจจะอ้าปากโป่งๆนะ อืมบางคนอาจจะปะก้าปาก เออสวัสดีค่ะจากเกาะลันตานะคะขอบพระคุณมากครับพี่นะ ถ้านางฎีกาแล้วแก้ต้องแก้ฎีกานางบอกฮะ อ๋อถ้านางฎีกาแล้วต้องแก้ฎีกานางใช่ไหมอ๋อแต่ผมก็งงแล้วมันมาได้ยังไงนะครับเหตุแรงจูงใจกับเครื่องสับมะพร้าวโดยที่ไม่มีโดยที่ไม่มีเรื่องมีราวกัน ใช่ไหมล่ะ เออโดยที่ไม่มีเรื่องมีราวกันผมก็ยังงงตึ๊บเลยมันมาได้ยังไง นะครับพี่น้องนะ อืมเขาเป็นทีมหมดยิ่งดีเนาะใครจะไปอ่านคนเดียวได้ใครจะไปทำงานคนเดียวได้เออทำงานก็ทำเป็นทีมในงานใหญ่ใช่ไหมล่ะ อืมถ้าทำหลายคนช่วยกันอ่านช่วยกันดูมันก็เร็วมันก็หลายคนหลายความคิดใช่ไหมล่ะเออช่วยกันคิดช่วยกันทำเออแล้วเขาก็มาสรุปมาสรุปผลทีนี้ เออใช่ไหมล่ะ อืม แล้วเอาความคิดเป็นอ่าทิศทางเดียวกันทีนี้ เห็นไหมล่ะ เออ จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้แหละครับ สิ่งที่มันหวั่นใจไงกลัวเขายกฟ้องนี่ อืม อะไรนี่ สั่งปลาหมึกหนึ่งปลาเลี้ยวกิ้วหนึ่งกุ้งหนึ่งให้ช่างตั้มนะวะพี่ป้อมขอบพระคุณมากครับฮะสั่งปลาหมึกหนึ่งปลาเลี้ยวกิ้วหนึ่งกุ้งแห้งหนึ่งโอ้ยตายแล้วไม่ได้เคยกินปลาเลี้ยวกิ้วสักเทื่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สะพานกระขาดจะไปซื้อไปกินกันยากครับพี่น้อง เอฟ ซี กินต้นไม้กับจ้ำแจ้วนะป้าน้อยสวัสดีครับป้าน้อยคุณอุบลสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับพี่ขออยู่ดีมีแฮงเด้อพี่ธีรพลด้วยนะทุกคนนะครับที่ซื้อให้นะมันไปหากินบ่ได้แล้วกับสะพานขาดนี่จะไปทางไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปใจก็บ่ได้เนี่ยนะนี่แหละทำใจรู้แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยต้องกักตุนอาหารไว้อาหารแห้งอ่าต้องมีของในตู้ไว้นะครับเนาะก็ยังดีมีน้องมองน้องไม้นะมีปลาแดกกับพ่อแหละครับพี่น้องพ่อได้จำนะครับนะอ่าอ่าพี่เจนจิลาชอบช่างตั้มพูดมากเลยขอบพระคุณมากเนาะอะไรนี่อึ้งไหมคะช่างตั้มแรงจูงใจไม่ก็อึ้งเลยเนาะผมก็ได้ฟังจากบ่าอีนั้นว่ามันก็มาพูดกับผมก่อนเกิดเรื่องเกิดราวก็พูดเรื่องบักไหลเนาะบักไหลซื้อมา เก้าพันห้าร้อย ว่ามันอ่าคิดคิดค่าเครื่องสับมะพร้าวนี่แพงเกินจริงมันซื้อมา สี่พันห้าร้อย เองแต่มันบอกมาขาย เก้าพันห้าร้อย ทีนี้นั่นไงมันเป็นคนพูดเองอีนี่เป็นคนต้นเรื่องนะที่ทำให้พ่อพระเอกกับบักไหลนี่ทะเลาะกันตาก็ไปด่ามันทีนี้ว่ามึงคือตัวการตัวการให้เขาทะเลาะกันมึงเป็นตัวยุให้เขาซื้อเครื่องสับมะพร้าวนี่มาเอาลูกอืมแล้วสิมาซื้อสองเครื่องสามเครื่องให้หนังสิซื้อมาตัดหนากันให้หนังพี่น้องกันลูกเอ้ย